สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Among Trees กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาต่อเติมบ้านของเรากันนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ได้ต่อเติมบ้านข้างล่างนะครับ เพราะว่าของต่อเติมข้างล่างเนี่ยค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ วันนี้เราจะไปต่อเติมข้างบนกันนะครับทุกคน อ้าวว่าไงเจ้าหมา เจ้าหมาน้อยของเราไหนลูบหัวหนึ่งที น่ารักจริงๆ เจ้าหมาน้อยของเรา นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกคน นี่นะครับ นี่เลย เหมือนจะเป็นพวกห้องตัดเสื้อห้องเย็บผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นห้องทำชุดนะครับ อันนี้ก็จะใช้แผ่นไม้ 28 นะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ต้นไม้ที่เราเอาไปเก็บมาเนี่ย 6 นะครับ แล้วก็ใช้กาวหนึ่ง กาวนี้เราสามารถคราฟได้เลยนะ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้นะครับ น่าจะใช้อย่างละหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องไปดูก่อน ไปดูซิกาวใช้อะไรบ้าง อ๋อ ใช้ต้นไม้สีเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้2 โอเค ไปดูก่อนมีเปล่า <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีไหม ต้นไม้สีเหลืองเนี่ย โอ้โห มี3 อันนี้ต้องไปหาเพิ่มมาเนี่ย แล้วก็อันนี้อีก2 โอเค ได้ละ เดี๋ยวเราต้องไปหาต้นไม้สีเหลืองเพิ่มกันอีกนะครับ แล้วก็ตัดไม้หน่อยก็ดีนะ รู้สึกไม้ไม่น่าพอแล้วนะครับ รู้สึกว่าไม้ไม่น่าพอนะครับ เราใส่ต้นไม้ตัดเพิ่มด้วยนะครับเนี่ย ไป วันนี้มีภารกิจที่ต้องทำ ตัดต้นไม้ก่อนเลย เอาต้นนี้เลย ต้นไม้พวกนี้ที่เราตัดนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวมันจะหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะรีสปอนขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ เนี่ยไม้พวกนี้เดี๋ยวมันก็จะรีสปอนขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ เก็บได้เรื่อยๆ <laughs> แต่ผมว่าตัดอีกสักต้นก็น่าจะพอนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไม้เยอะอยู่แล้ว ตัดอีกต้นหนึ่งก็น่าจะพอแล้ว เฮ้ย ไม้โคตรใส่บ้าน เอือ <laughs> กลายเป็นแผ่นไม้กับกิ่งไม้ เก็บมา น่าจะพอแล้วนะ เกมนี้คือแบบจะให้ผมโดดทำไมวะ ถ้าเกิดโดดได้แค่เนี้ย <laughs> โดดอะไรไม่ได้เลยทุกคน ตอนนี้ก็ได้ไม้มา 14 นะครับ กิ่งไม้อีก 16 นะครับ รวมของเก่าด้วยก็น่าจะพออยู่นะครับ ตอนนี้นะครับที่เราต้องการอีกก็คือว่าไอ้ต้นไม้สีเหลืองนะครับ ต้นไม้สีเหลืองนี่ก็พบได้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับทุกคน <sighs> มัวแต่พะวงเรื่องการหิวข้าวนะตอนนี้หิวข้าวมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรกินด้วยดิในตัวผมอะสงสัยต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ ขอดูผักก่อนนะครับว่ากินได้หรือยังนะ ยังกินไม่ได้เหรออยากกินแล้วหิวข้าว มีอะไรกินไหมเนี่ย เอาเห็ดมาทำกับข้าวกินก่อนก็ได้ครับ ต้องทำกับข้าวกินก่อนแล้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปกินน้ำด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวกินน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำห้องกันนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหิวน้ำตายนะครับผมตัวละคร กินน้ำเรียบร้อยไปกลับบ้าน กลับบ้านกัน ถึงบ้านแล้วครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ของก็น่าจะครบแล้วนะครับแต่เราไปเอาไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็น่าจะได้แล้วนะ มา ไม้มันต้องการอยู่ที่เท่าไหร่นะ เอาไปให้หมดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำกาวด้วยเราต้องทำกาวด้วยนะ ลืมเลย ไปทำกาวกันก่อน เรียบร้อย มันก็จะมีกาวใช่ไหมแล้วก็มีไอ้ต้นไม้ข้างบนนะครับ ผมเอาไว้อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไง ใช่ไหม เอ้าทำไมมีต้นเดียววะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อยู่นี่ปะโท โอเค น่าจะได้แล้วนะคน ไปดูกันนะฮะ ชึบ หุยไม้ขาดชิ้นหนึ่ง มีไหมเนี่ย ไม่นะไม่ อย่าทำกับข้าอย่างนี้ ไอ้บ้าไม้ขาดชิ้นหนึ่ง ชัดเลย ทุกคนเดี๋ยวผมตัดไม้แป๊บนึงนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม้ขาดเฉยเลย โอเค ขอไม้หน่อยครับ เรียบร้อยทุกคน ได้ไม้ละ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวขอเดินไปดูผักแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ยใกล้กินได้แล้วอะ ใกล้แล้วครับทุกคนอีกนิดนึงนะครับ ไม่น่าจะต้องรดน้ำก็ได้มั้งเนี่ย ใกล้กินได้แล้วทุกคน ผมนี่หิวเลย ไป ทำห้องกันดีกว่า สักทีแล้วสักที สร้างเลย ท่านสามารถเย็บผ้าได้แล้ว โหนี่คือห้องเย็บผ้าของเราใช่ไหมเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลย ขอดูหน่อยได้นะครับ มีอะไรบ้าง มีกระเป๋าไหมโอ้โหอยากได้กระเป๋ามากเป็นอะไรที่แบบ โคตรอยากได้ มีแบบว่า14ช่องนะครับแล้วก็16ช่อง ผมจะเอาแบบ16ช่องไปเลยนะทุกคน ใช้มวลได้นะครับแล้วก็เห็ด ใช้ต้นไม้นี่ด้วยนะคล้ายๆดอกไม้นะครับ แล้วก็ใช้กิ่งไม้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยทำไม่ยากนะครับในส่วนของกระเป๋านะ อันนี้จะเป็นชุดนะครับ โห ชุดนี้ก็มีค่า status บอกนะครับเฮ้ยอันนี้ใช้หนังปลาด้วย ก็ชุดแรกนะครับเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ในการแบบวิ่งเยอะหน่อยนะครับ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนชุดที่2เนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะเน้นความเร็วนะครับ speed นี่เยอะมากเลยเห็นไหมทุกคน speed เยอะมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมี stamina น้อยนิดนึงนะแต่ว่าควบคุมพวกอุณหภูมิอะไรพวกนี้กันความหนาวเนี่ยได้ดีอยู่นะ แต่อันนี้จะเน้น stamina นะครับถ้าเกิดให้ผมเลือกผมก็เลือกอันเนี้ย อันนี้ค่อนข้างดีนะ มันค่อนข้างกันหนาวได้แล้วก็มี speed ด้วยมี stamina ด้วยนะฮะ ก็จะใช้หนังปลานะครับหญ้าหางแมว แล้วก็ขี้ผึ้งใช้มอส ของพวกนี้หาไม่ยากนะครับทำได้เลย นะ น่าสนใจมากๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะครับทุกคน รู้สึกว่าง่วงแล้วตอนนี้ ฝันดีครับขอหลับก่อนแล้ว สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าผักเราเก็บได้หรือยังนะครับ ดูสิเฮ้ยเก็บได้แล้วนี่ไง ผลบีดของเรา เก็บไปเลยทุกคน อ๋อเดี๋ยวนะ เหมือนจะได้ผลมานะครับแล้วก็พร้อมกับเมล็ดด้วยนะครับ เฮ้ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะเนี่ย คืออย่างนี้เราก็ปลูกได้เรื่อยๆใช่ปะถูกไหม เนี่ย เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ นี่ไงเราเก็บมาได้เรื่อยๆนะครับ เฮ้ยอย่างนี้แต่เราต้องทำที่ว่างๆก่อนเนาะแล้วค่อยมาเก็บนะครับ มา เคลียร์ของออกละ เก็บของไหนต่อ อ๋อ คือว่าบางทีก็สุ่มนะครับว่า สุ่มได้เมล็ดบ้าง แล้วก็สุ่มไม่ได้เมล็ดบ้างนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวผักกาดนะ turnip เหรอ <laughs> ภาษาอังกฤษ-1แต่เราลองไป ปรุงอาหารดูนะครับ โอ้ก็ขึ้นเยอะอยู่นะ โอ้โห ต้นบีดโอ้ย ใช้ลูกบีดเทาข้าวเนี่ยคือจบละ นี่คือแบบสุดยอดละ เนี่ยก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ นี่ปลูกทิ้งเอาไว้ แต่เราเอาน้ำมาลดนะทุกคน นี่ โอเค ตอนนี้ก็มีของกินเพียบเลยนะ กินมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของให้หมดเลยนะครับทุกคน นี่เก็บมา เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมใช้เวลาสักพักนะครับ ในการจัดสรรระเบียบของบ้านเรานะครับ นั่นก็คือผมจะเอาอาหารเนี่ยไว้ชั้นล่างนะครับ ส่วนพวกไม้หรือพวกวัสดุการทำของต่างๆผมจะเอาไว้ด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการไปเติมน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อจะมาลดน้ำต้นไม้เรานะครับทุกคน อ้าว ต้นไม้ตายหมดแล้ว ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้จะตายต้นนี้จะตาย โอ้โห คือทุกคนผมมัวไปตกปลาไง เรียบร้อยเลยทุกคน งานงอกเลย ต้นไม้จะตาย เฮ้ย ตายจริงเหรอ ตายหมดเลย ไม่จริง <laughs> เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว รดน้ำก่อน รดน้ำก่อน ไปตกปลาแป๊บเดียวเองอ่ะ คือตอนผมไป ตักน้ำใช่ไหมทุกคน ผมก็เลยไปตกปลาด้วยเนาะ จะเอาปลามาให้น้องหมากินนะครับ โอ้โห ไปเพลินจัดทุกคน ต้นไม้ตายหมดเลยอ่ะ เสียดายจังเลย ไม่เป็นไรครับ คราวหน้าจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ โอ้เซ็ง ปลูกต้นไม้ใหม่เลย นี่ ดีนะทุกคนยังพอมีเมล็ดอยู่บ้างนะครับ ไอ้เมล็ดตรงนี้ผมหยิบไม่ได้นะ เหมือนมันจะบั๊กนะ มันติดนะครับ มันติดแอนิเมชันอีกอย่างนึงอยู่นะเมื่อกี้ อันนี้ก็ลดไปก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นบทเรียนไป ต้นไม้ตาย เพราะว่าไม่ได้รดน้ำต้นไม้ โอเค โอเค ตอนแรกผมนึกว่าไม่ได้รดน้ำต้นไม้อย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่โตนะครับ แต่ที่ไหนได้ต้นไม้ตายเลยนะครับ โอเค รู้เรื่อง แล้วก็ได้ไปตกปลามา4ตัวนะครับ จะเอามาให้เจ้าหมาน้อยกินนะครับเนี่ย อ่ะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวเพิ่งตามไปอีกตัวนะ <laughs> อร่อยไหม ตาแป๋วเชียว ลูบหัวหน่อย มันน่ารักจริงๆไอหมาตัวนี้ เอาละครับทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ ท้ายคลิปแล้วเนาะ เราก็จะมาสรุปกันนะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ก็มีการจัดสรรนะครับ ในการ วางหมวดหมู่ของสิ่งของนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่เนาะ ปลูกต้นไม้ใหม่นี่คือต้นไม้เดิมนั่นแหละเนาะ ปลูกผลผลิตใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้รู้ว่า ไม่รดน้ำต้นไม้มาเนี่ย ต้นไม้มันตายนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้สร้างห้องใหม่นะครับ เป็นห้องตัดเสื้อแล้วกันนะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ห้องตัดเสื้อเนี่ยก็มีการทำกระเป๋าได้นะครับ กับชุดได้นะครับ แล้วชุดที่ผมจะทำเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับ เพราะว่ามันกันหนาวได้ แล้วมันก็มี stamina พอโอเคอยู่ แล้วก็เพิ่ม speed เนี่ยสูงมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ของที่ใช้ก็ไม่ยากมากนะครับ ในส่วนของกระเป๋าเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเอาเป็น 16 ช่องไปเลยนะครับ แล้วในส่วนของอุปกรณ์การ craft เนี่ย ก็ดูแล้วเนี่ยไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่สิ่งที่ต้องหาเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าดอกไม้ดอกนี้นะครับ น่าจะหายากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนนะครับ เสื้อแล้วก็กระเป๋าเนี่ย อันนี้ผมต้องขอเวลาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ พอผมฟาร์มได้วัตถุดิบครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา craft ให้ดูนะครับว่าหน้าตาออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวยอดดูเลยนะ ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม